สูบยาอีก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ เอาเฮ้ยทำไมเขาปาดอ่ะ โอ้
สวัสดีครับ
เฮ้ยฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอา
Hello อะไรพี่คนไทย
โอ้ผมนึกว่าฝรั่ง
โอ้ ผมนึกว่าฝรั่ง พี่ไปเสริมดั้งขีดหน้าหน้าเหมือนฝรั่งเด๊ะเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห ทำไมแค่เห็นทรงผมพี่เป็นงี้คือคิดว่าพี่เป็นฝรั่งเลยเหรอ
จับ ใช่หล่อหล่อหล่อ
ใช่หน้าเหมือนฝรั่งเลยตาเหมือนมาก
หล่อมาก
หล่อปะ
ตาตี
หล่อครับหล่อครับ หล่อ
หล่อ
เอ๊ะ
หล่อมาก
โอป้าสังไฮโยเลย
ตอบพร้อมกันเลยอ่ะ เอ๊ะโอป้าตารางเฮโย
พี่ครับ TikTok
เอ๊ะ
อันล่ะ
พี่เล่น TikTok เปล่า
น่ารักจัดเล่นเล่นเลยครับน้อง
ไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย
ไลฟ์สดอยู่รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับขอ TikTok หน่อยจะได้
อ๋อ
add ไป
ไม่ติ๊ก TikTok พี่มันเข้าไม่ได้แต่พิมพ์ไปแค่ว่าพิมพ์ไปแค่ว่า YOUNG J พอใน TikTok อ่ะ
จังเจ
ยังเจหรือว่าจองเจ
เออ ยังเจยังเจพิมพ์ไป
ยังเจตั้ง เอ๊ะพี่
เยสพี่พี่เล่นสาวพี่เล่นสาวเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย วันนี้วัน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 นี้วันเกิดพี่เขานะพี่พี่ พี่ผู้หญิงคนในรูปอ่ะ
อ่า happy birthday นะครับฝาก happy birthday ด้วย
ครับ พี่พี่ขอพี่
พี่หล่อมากเลยครับ
พี่พี่เขาอายุสิบแปดแล้ววันเนี้ยอุ้ย
พี่พี่พี่หล่อมาก
ขอบคุณครับน้องเกิด
เอฟ ซีครับ
อ๋อพี่เป็นแรปปะเนี่ย
เขานะ อะไรนะพี่
พี่เป็นแรปปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้เป็นแล้วพี่ก็เล่นเกมไปด้วยเอ้ยพี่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 ก็เล่นเกมไปเรื่อย
โอเคพี่
พี่พี่เล่นเกมอะไรอ่ะ
พี่เล่นพี่ก็เล่นไปเรื่อยน้อง Roblox อะไรเงี้ย
โอ้ตึงพี่ตึงตึง
<laughs>
ผมขอโทษด้วยนะ ผมเกินไปแล้วอ่ะ กลับไปไม่ได้ เด็กน้อยไรเดียงสา เอ้ยพี่ ถูกต้อง คิดถึง YOUNG J คน
เออเร็วๆน้อง
เอยพี่ไปก่อน แล้วอยู่แล้วพี่
อะไรโอเคโอเค กูไม่ได้พม่าครับ
อันนี้ก็เหยินเกินไป ไอ้เขมร มึงเต็มอยู่หรอมึงดูจุดทูบเต็มควนเต็มเลย
โอ้
ยังเจ
ไอ้เฮียนี่มึงด่ากูแรงชิบหายอ้วนไอ้สัส
สวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับพี่คนดังใช่ไหมครับพี่คนนี้คนดังเลยว้าย
ยังโอมพี่ยังโอมพี่ยัง เฮ้ยคนดังคนดังคนดังเฮ้ยคนดังเฮ้ยเฮ้ยคนดังเฮ้ย
คนดังเลยพี่สวัสดีครับคนดังเลย เฮ้ย
เฮ้ยได้เจอคนดังแล้วเฮ้ย
พี่สวัสดีครับพี่
มึงอย่าเสีย
เฮ้ยพี่
พี่สวัสดีพี่
พี่พี่พี่ยังพี่คนดังไปพี่
มึงอย่าเสียงดัง
พี่พี่
พี่พี่ในบ้านกูจะด่ามึงอย่าเสียงดัง ไม่ท้ากูเลย
เฮ้ย YOUNG J
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เอ้ยฟังฟังพี่อิวด้วย
F F C นะครับ YOUNG J
ขอบคุณครับน้อง ทำอะไรอยู่อ่ะเติมอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ครับนั่งเล่นเฉยๆ stream อยู่ปะเนี่ย
อ๋อ stream อยู่
ก็คือ
อืม กินท่อมปะเนี่ยมึงกินท่อมปะเนี่ย
ไม่กินน้ำโค้ก
อ๋อกินโค้ก ตัวนะ
นี่อ่ะเนี่ย
อุ้ย เอ้ย
อะไรขำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรไม่มีอะไร สวัสดีครับ
เอิม แอบแอบจีดีปอมแล้วเมื่อกี้
จีดีปอมคืออะไรวะ
ใช่ปะ
คือหมอ
อะไรน้อง
พี่ YOUNG J ป่ะพี่
เฮ้ย YOUNG J ไหน
YOUNG J อ่ะพี่
YOUNG J ไหนเนี่ยน้องพูดถึง YOUNG J ไหนเนี่ย
ก็ก็ก็ YOUNG J
คนที่
แป๊บพี่เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
คนที่
คนที่แบบหน้าตาดีๆอ่ะพี่
เย้
ใช่พี่ใช่ใช่
พี่พี่รู้จักละถ้างั้นพี่รู้จักละ
เนี่ย เอฟ ซี จัดนะพี่
แสดงแสดงว่าน้อง taste ดีนะเนี่ยฟังเพลงอย่างเงี้ย
แน่นอน เอฟ ซี พี่จัดอ่ะ
เทสจีนเทสตีนด้วยพี่
อุ้ย เทสตีน
พี่เนี่ยเดี๋ยวเปิดเพลงเขาให้ฟังแบบโคตรโคตรเพราะพี่
อุ้ยเนี่ยยุงกัดเจ็บแม่
แป๊บนึงพี่หาหาอยู่
น้องจะพูดคำหยาบดี
เนี่ยเนี่ยพี่ชอบเพลงนี้มากพี่
ไหน
ชอบเพลงนี้จัดอ่ะ บอกเลยชอบ YOUNG J พ่นควัน ชอบดีอ่ะพี่
น้องเขินเหรอ น้องเสื้อเขียวเขินเหรอ
ไม่นะ กูเก็บทรงอยู่กลัวเสียฟอร์ม
เนี่ยออก stream
แต่คนนี้ไม่ไหวละ
คนดูอยู่เยอะ
ไม่ไม่
มาพี่โค้ชพี่อย่าอย่าพี่อย่าพี่
เออไว้คุยกันไว้คุยกันบ๊ายบาย เฮ้ยน้องไม่อกี้ใส่เสื้อรอนอวะเรียน
เฮ้ยสวัสดีพี่ อุ้ยหล่อจัดอะ
อุ้ยใช่เหรอน้อง
อย่างกับหมาข้างทาง
ไอ้หน้าส้นตีน เฮ้ย โย่
Yo, I have a question, please.
What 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 question?
Um, do you have Venmo or Cash App?
Hell nah, we we just talk. How how you want me? What the hell? พูดกันไปเรื่อยจริง
It's there.
โอเคโอเค
ๆเฮ้ย
What?
You play again You play again อีกรอบนึง
There's Oh my god. The song is it bad? This is what it said. What does it say?
เฮ้ยยังเก็บ
เอ้ยอัน
ยังเก็บไปเมกา
อันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะ ผมยังไม่ถามพี่ ผมยังไม่ถามพี่บูนะ ยังไม่เจอพี่บู คืออันเนี้ยไม่ได้เตรียมใช่ไหมเนี่ย คือเขาเปิดอันนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยอืมตบยา
อยู่ไหนกูจะตามล่าแต่ไก่จนจะกลายเป็นคนบ้าเอ้ยได้แต่ไก่ได้แต่ไก่ได้แต่ไก่เอ้ย เค เอฟ ซี บอนชอนมันอยู่ไม่ไกลเอ้ยไก่ปิ้งไก่ย่างไก่ทอดหาดใหญ่
ไม่ไหวแล้วพูดจากใจ
เดินไม่ไหวแต่ก็ยังกิน
กินไก่เอย
ไก่อยู่ไหนพวกกูก็เดินไป
เดินไป
เดินไปเดินไป
หาไก่เอ้ย
ของอร่อยกิน
แล้วมันถูกใจฮะ
ได้แต่ไก่จนเป็นเกาเอ้ยเอ้ยได้แต่ไก่จนเป็นเกา ได้แต่ไก่จนปวดเข่า
ปวดเข่า
เอ้ยเอ้ยจนเดินไม่ไหวก็
กินคือเก่าเอยเอย
แต่แต่ไก่จะเป็นเกา
เอย
ได้ได้สักก็ปวดเข่า
เฮ้ยสวัสดีน้องชาย
มีคนมาหาพี่อะ
ใคร
ผู้หญิงอะ
เฮ้ยไหน
เราเล่นเราเล่น
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
พูดเกิน stream อยู่ไม่ทำอะไร
ไหน
ทักทายคนดูหน่อยเปล่า
แล้วพี่ตรงไหน
ทักทายคนดูหน่อยเปล่า น้องรักผมมา
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งคุยกับพี่หน่อยพี่เพิ่งกลับมา คือพี่ต้องต้องปรึกษาตรงอะไรเองหน่อย
อ่า
อย่าเพิ่งไป
อ่า
อันอันอันนี้เอาจริงจังนะเปียก
ครับผม
อันนี้ในโหมดจริงจังนะคือคือว่า
อ่า
คือตอนเนี้ย คือพี่อยากรู้ว่าคือพี่ต้องทำไงบ้างแบบซินเวียเขาถึงจะชอบไงคือมึงอยู่กับซินมานานไงใช่ไหมล่ะ
อ่า
อ่าอันอันนี้ไม่คอนเทนต์อันนี้ไม่เลยนะแบบเปิดใจแบบคุยกันพี่น้องนะอันนี้แบบอ่าสมมติป้องกล้องกล้องไม่เปิดอยู่อ่ะ
อืมอืม ผมคิดว่าพี่ต้องเลิกเจ้าชู้ก่อน
อ่าเละเละโหน้องอันนี้อ่ะอ่าเรื่องเรื่องนี้รู้กันอยู่ละอ่ะพี่ไม่ได้โชยแต่คือเนี่ยเรา
คือพี่สาวเยอะอะ
อ่า
พี่จะไปจีบเขาติดยังไงพี่สาวเยอะ
โหเอาเอาเอางี้ป่ะถ้าพี่รักเดียวใจเดียว ถ้าพี่แสดงให้เขาเห็นว่าหลังจากนี้แบบ พี่ไม่พี่ไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนอีกเนี่ย แบบจีบแค่เขาเนี่ย
อ่า
อ่า ก็คือมีโอกาส
ก็ได้ก็มีโอกาสแต่ตอนนั้นคือพี่แบบบางทีพี่ก็ลงไอจีถึงสาวคนอื่นบ้าง
อืม
แต่ก็ไปหาสาวคนอื่นบ้างที่ก็บอกรักพี่ซินคือมันไม่ถูกต้อง
คือ
ตามหลักความเป็นจริงอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
เชีย
คือผมว่าพี่ซินเขาไม่เชื่อใจพี่หรอก
เชียเอ้ยพูดโอ้โหทุกคนดูไอ้เปียกพูดนะ โอ้โหแต่ทุกคนคอมเมนต์ว่าเลิกยาเลิกยาว่ะเปียก
ตอนนี้พี่ได้ติดอยู่ปะล่ะ
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดถามเปียกดูเนี่ยในห้องผมไม่มียาเสพติด ไม่มียาเสพติด
โอเคก็ตามนั้น ผมมาไปร้านก่อน
<laughs> โอเคเจอกันน้องชาย